Ain't no motherfucker in this world could do it like me.
สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่
Open up your eyes.
สามสิบ เมษายน ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองล่าสุด บทวิเคราะห์วันนี้จะวิเคราะห์ชนเรทเพื่อ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้จริง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่ง เป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคน ชนะผ่านเข้าสู่รอบรองแพ้ตกรอบ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์วันนี้เจอสิงห์ฉลามสพงษ์อมรร้อยสิบเจ็ด ก้องชัยวัฒน์เนี่ยจากสุราษฎร์ธานีนะขณะที่สิงห์ฉลามยี่สิบจากนครศรี เป็นนักสู้จากแดนใต้ก้องชัยวัฒน์ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ ขณะที่สิงห์ฉลามซ้อมอยู่ สอพงษ์อมรภายใต้การดูแลของมอนผักสดสามฟอร์มล่าสุดก้องชัยวัฒน์ ชนะยกยกสองติงเลี่ยสีวัชชิปปิ้งแพ้ก้องพบวอสุขสันต์สุดท้าย ชนะยิ้มสยามสอโชคมีชัยสามฟอร์มล่าสุดของ สิงห์ฉลามชนะฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินชนะยิ้มสยามสอโชคมีชัยสุดท้ายนะแพ้ก้องพบวอสุขสันต์ ก้องชัยวัฒน์เนี่ยเป็นนักชกสรีระรูปร่างดีนะตัวใหญ่มากๆสูงมากๆอาวุธนี่แข้งขวาหมัดขวา ในใช้ได้ขวางหน้าแทงทำได้ดีขณะที่สิงห์ฉลามเนี่ย แกร่งทั่วแผ่นนะนอกได้ในเดียวหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดี ในถือว่าเป็นจุดแข็งศอกคม เรทเปิดวันนี้สิงห์ฉลามต่อ สิบเอ็ดแปด ทำไมถึงเรทต่อสิงห์ฉลาม สิบเอ็ดแปด ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า เกาจิ้งยังมองว่าก้องชัยวัฒน์เนี่ยนะวันนี้ถ้าควบคุมน้ำหนักมาดีไม่ควบคุมมาเยอะ วันนี้มองว่าสิงห์สิงห์ฉลามน่ะ เจอโจทย์หิน ถ้าวันนี้ก้องชัยวัฒน์นะ คุมน้ำหนักมาดีเรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหา สิงห์ฉลามเจอโจทย์หิน ขณะที่ก้องชัยวัฒน์วันนี้ถ้าเกิดว่าคุมน้ำหนักมาดีลดน้ำหนักเยอะ เลทต่อ สิบเอ็ดแปด หงแดงแนะนำให้อยู่ไปที่สิงห์ฉลามมองว่าสิงห์ฉลามเนี่ยหน้าเสือ ผู้อยู่เบื้องหลังนะเพียบ เอกปักตานีอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นหน้าเสือชั้นดีให้สิงห์ฉลาม เลทต่อ สิบเอ็ดแปด หงแดงแนะนำให้อยู่ไปที่สิงห์ฉลาม มองว่าสิงห์ฉลามวันนี้ดูดีกว่า วันนี้เบียดบทเบียดบท ปิดวงนอกนะวันนี้เล่นเข่าวงใน เบียดท้ายๆจะชนะ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้นะจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่สอง คู่สองก็มวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายชนะเข้ารอบรองแพ้ตกรอบ เพชรลีลาเอ็มยูเดนวันนี้เจอพรพิทักษ์นครหลวงสหวิทแท็กเตอร์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะ เพชรลีลาเนี่ยยี่สิบเอ็ดและจากกระบี่ซ้อมอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ปขณะที่พรพิทักษ์สิบเก้าจากกระบี่เหมือนกันซ้อมอยู่สภูมิพัฒน์ ภายใต้การดูแลของช้างนครศรี สามฟอร์มล่าสุดของเพชรลีลา ชนะก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ชนะนอกยกสองเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลสุดท้ายแพ้เวนอมลักกี้บันเทิง สามฟอร์มล่าสุดของพรพิทักษ์แพ้นอกยกสองไม้สังคำแพ้นอกยกสอง เวนอมลักกี้บันเทิงสุดท้ายแพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชคปานแสน ครบเครื่องกระดูกมวยแข็งปกอาวุธดีไฟเตอร์เปิดเกม อาวุธหลากหลายไปหมดเพชรลีลา ขณะที่พรพิทักษ์เข่าในเหนียวแน่นสปีริตดี กระดูกมงกระดูกมวยเป็นรองหลายเข่ง เลทเปิดนะเลทเปิดเพชรลีลาต่อ สามหนึ่ง มวยคู่นี้ มองเผินๆมองลึกๆมองนานๆวันนี้พรพิทักษ์สู้ไม่ได้แม้ขบวนท่าเดียวแต่มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ สามหนึ่งแพงไหมหงแดงบอกว่าไม่แพง วันนี้เพชรลีลานะดูดีกว่าทุกเรื่อง วันนี้ถ้าเพชรลีลาแพ้ ถ้าเพชรลีลาแพ้นะ ถือว่าพรพิทักษ์เนี่ยมากับดวงจริงๆเลทเปิดเพชรลีลาต่อ สามหนึ่ง เน้นให้ต่อไปที่เพชรลีลา เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้ จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่สามรองคู่เอก ราชเดช ที่เอ็นมวยไทยหรือสอเพชรจำรัดเจอกับเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตพงศ์ ร้อยยี่สิบเอ็ด ราชเดชเนี่ยซ้ายนะจากพิจิตรซ้อมอยู่ที่เอ็นมวยไทย ขณะที่เพชรพฤหัสเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ศักดิ์บุรีรัมย์ภายใต้การดูแลของเจ๊หน่อย และอาจารย์ฉลองศักดิ์ สามฟอร์มล่าสุดราชเดช เสมอมหาสมุทรนายยกกุ้งเมืองเพชรแพ้มหาสมุทรนายยุ่งกุ้งเมืองเพชรแพ้ เด่นสิทธินายกทวีปพงศ์ฟอร์มการชกลุ่มลุ่มมนดอน แพ้มากกว่าชนะขณะที่สามฟอร์มล่าสุดของเพชรพฤหัส แพ้กระทาเพชรสิงห์มาวินชนะพระแสงเล็กสอโชคมีชัย แพ้เฟสเอลฟัน จังหวะฝีมือเข้าออกรวดเร็ว ก็ต้องราชเดชหนักแรงทุกลูกเพชรพฤหัสเป็นมวยขวานะแข้งขวาหนักแรงถีบดี เปิดเกมหมัดหนัก วันนี้เลทเปิดนะเลทเปิดวันนี้ราชเดชต่อสิบเก้า เกาจิ้งมองว่าราชเดชเนี่ย มวยทางซ้ายนะถีบขวาวางซ้ายเข้าออกรวดเร็วต่อเบรกดีแข้งซ้ายของราชเดชเนี่ยออกได้เป็นชุดออกได้รวดเร็วออกได้แม่นยำวันนี้เบียดบทเบียดบทนะหงแดงชอบไปที่ราชเดช ราชเดชวันนี้นะจะใช้ฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ที่ดูดีกว่า ถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้ายในไม่เล่นขณะที่เพชรพฤหัสวันนี้ นอกยืนยิ้มไม่ได้จะต้องเดินวางแข้งขวาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ทำยังไงก็ได้ให้ราชเดชหนีได้ยากที่สุด วันนี้ เพชรพฤหัสถ้าจะมีโอกาสก็ต้อง เดินทางในจุดนี้ ถ้าหลุดจากนี้ วันนี้รับรองว่าหาไม่เจอเลทเปิดราชเดชต่อสิบเก้าหงแดงแนะนำให้ต่อไปที่ราชเดช เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงเด้อหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาถึงคู่เอกมหามงคล วอวังพรหมเจอกับเพชรทองหล่อโจนูโวหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยซ้าย มหามงคลซ้อมอยู่ชาญชัย มวยไทยนะขณะที่เพชรทองหล่อ ซ้อมอยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิทสามฟอร์มล่าสุดของมหามงคล ชนะนอกยกสี่แป่งนกเขาก็มสิบเอ็ดชนะยอดวิทยาปกรณ์พรสุรินทร์แพ้เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรทองหล่อโอ้โหแพ้อย่างเดียวแพ้ก้องธรณีสอสมหมายแพ้ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แพ้แบทแมนอ้ออัจฉริยะ ถ้าดูสามฟอร์มล่าสุดเพชรทองหล่อนี่อูแพ้ฟอร์มไม่ดีแต่ถ้าดูถึงชื่อนะนักชกที่เพชรทองหล่อเจอ ขอบอกแต่ละคนนี่มันแข็งโป๊ก เลทเปิดนะเพชรทองหล่อต่อสามสอง วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรทองหล่อมองว่า เพชรทองหล่อเนี่ย อาวุธดูหลากหลายนะ นอกได้ในดีวันนี้ ชิงไหวชิงพริบนอกนี่มีแข้งซ้าย หมัดซ้ายคล้ายๆกันมากคู่นี้แต่วันนี้ดูว่าเพชรทองหล่อ จะดีกว่าในเรื่องของหลักเหลี่ยมเข่าวงใน เบียดบทเบียดบทหนึ่ง สอง สามอาจจะดูเบียดสี่ห้าเดินจิ้มเดินคีบเดินล็อก วันนี้ ยืนระยะดีๆจะเบียดเฉือนนะมหามงคลวอวังพรหม เลทเปิดนะเพชรทองหล่อต่อสามสองหนแรงแนะนำให้ต่อไปที่เพชรทองหล่อ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงหน่อยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดไปที่เพชรลีลาเอ็มยูเน็ต วันนี้มองว่าเพชรลีลาดีกว่ารุ่งเรืองวันนี้ ถ้าเกิดไม่โป๊ะแตกดวงตกเนะ หรือพลาดโดนศอกหลับหล่นนะวันนี้เพชรลีลาจะผ่านเข้าสู่รอบแปดคน จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแบบใสๆนี่คือชอบที่หนึ่ง ส่วนชอบที่สองชี้ชัดมาที่เพชรทองหล่อมองว่าเพชรทองหล่อนี่นอกได้ในดีวันนี้ยืนระยะ สี่ห้า ดีๆนะจะเบียดเฉือนชนะมหามงคลวอวังพรมสนุก เลทเปิดนะเพชรทองหล่อต่อ สามสอง ส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่ราชเดช วันนี้มองว่าราชเดชนะมวยทางซ้ายได้เปรียบทางมวย ถีบขวาวางซ้ายซ้ายหนักแรงพริ้วในไม่เล่นวันนี้ถีบวางซ้ายถีบวางซ้ายไม่ปะทะโดยตรง วันนี้จะเบียดเฉือนนะเพชรพฤหัสเลทเปิด ราชเดชต่อสิบเก้าให้ต่อไปที่ราชเดชส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ประมาทก้องชัยวัฒน์ไม่ได้ ก้องชัยวัฒน์นี่เป็นมวยสรีระรูปร่างดีนะวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ลดน้ำหนักเยอะ คุมน้ำหนักมาดีๆนะแรงบดแรงเบียดของก้องชัยวัฒน์เนี่ย มันไม่ธรรมดาเป็นนักชกสรีระรูปร่างดีได้เปรียบคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ตัวเล็กนะแต่คู่ต่อสู้ได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยม ไอ คิว ได้เปรียบในเรื่องของกระดูกมวย ฉลาดดูดีกว่า วันนี้ถ้าเกิดว่าสิงห์ฉลามไม่พลาด ก้องชัยวัฒน์คุมน้ำหนักมาดีมวยคู่นี้มองว่าเบียด เลทนะสิงห์ฉลามต่อสิบเอ็ด แปดหงแดงแนะนำให้อยู่ไปที่สิงห์ฉลาม อ่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันหงแดงอวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีครับ